รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นแบบไหนมาดูเลยนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่ผมจะให้ดูในคลิปนี้ แล้วเป็นเหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ แต่ว่าอย่างที่ท่านได้เห็นไปในคลิปก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงต้นคลิปนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีการปั๊มด้านเดียวนะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาทลักษณะผิวแบบนี้นะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังด้านก้อยลักษณะเรียบแบบนี้เป็นลักษณะของการผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ไม่ใช่ลักษณะของเหรียญที่โดนเจียมานะครับ อ่า ใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้สามารถถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมดูแล้วมีโอกาสที่จะเป็นเหรียญแท้ผมรับซื้อนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งรูปชัดๆมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทปั๊มด้านเดียวแบบนี้นะครับ